สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนจำครูได้ไหมครูจันเองวันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนเหมือนเดิมนะคะจำได้ไหมคลิปที่แล้วเรียนเรื่องอะไรเรียนเรื่องการเขียนย่อความใช่ไหมวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการเขียนแบบอื่นนะคะก็คือการเขียนแสดงความคิดเห็นอันนี้สำคัญนะเพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในการตอบข้อสอบหรือไม่ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ใช่ไหมพวกไปคอมเมนต์เว็บไซต์ต่างๆไปคอมเมนต์พวก YouTube นี่ใช่ไหมเราต้องมีหลักในการคอมเมนต์นะนักเรียนนะไม่ใช่แบบว่าเห็นอะไรแบบไม่ดีเห็นอะไรไม่ถูกใจปุ๊บเนี่ยด่าอย่างเดียวไม่ได้นะคะนักเรียนการเขียนเนี่ยแสดงความคิดเห็นเนี่ยถือว่ามีหลักการสำคัญของมันนะคะเดี๋ยวไปดูกัน การเขียนแสดงความคิดเห็นเป็นการเขียนที่ผู้เขียนเนี่ยใช้เหตุผลและหลักฐานอ้างอิงมาประกอบเพื่อให้เกิดการแสดงความคิดเห็นของตนน่าเชื่อถือนะคะรูปแบบการเขียนแสดงความคิดเห็นอาจจะมีจดหมายบทความเรียงความหรือการตอบข้อสอบอัตนัยก็ได้เห็นไหมสำคัญนะการตอบข้อสอบอัตนัยหรือข้อสอบเขียนของเรานั่นเองนะคะซึ่งเวลาที่เราในการเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรปุ๊บเราเขียนลงไปนะเราต้องมีข้อมูลอ้างอิงนะคะแล้วก็มีหลักฐานว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมีคนอื่นคิดแบบเราด้วยมีหลักฐานอ้างอิงเพื่อที่จะทำให้ความคิดของเรามีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นองค์ประกอบของการแสดงความคิดเห็นเนาะหนึ่งแล้วก็คือประเด็นสำคัญเรื่องที่จะเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะอาจมาจากการฟังหรือการอ่านก็ได้เห็นไหมเวลาที่เราจะ แสดงความคิดเห็นนะเราอาจจะแสดงความคิดเห็นในฐานะของเป็นหนังสือเป็นบทความก็ได้หรือจะไปแสดงความคิดเห็นในฐานะแบบคนฟังผู้ฟังก็ได้หรือผู้ดูก็ได้ต่างๆใช่ไหมซึ่งผู้เขียนเนี่ยจะต้องสรุปประเด็นให้ได้ว่าจะเขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะตัวอย่างเช่นเมื่อผู้เขียนอ่านบทความตอนหนึ่งซึ่งมีข้อความว่าวัฒนธรรมควรมีการปรับปรุงอยู่เสมอหากวัฒนธรรมใดไม่มีการปรับปรุงวัฒนธรรมนั้นก็จะสูญสลายไปในที่สุด เราเห็นข้อความนี้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าควรแสดงความคิดเห็นที่มันสอดคล้องกับบทความที่เขาเสนอมาเนาะประเด็นสำคัญของข้อความนี้ก็คือวัฒนธรรมเนี่ยควรมีการปรับปรุงใช่ไหมผู้เขียนจะต้องพิจารณาตนว่าเห็นด้วยกับประเด็นนี้หรือไม่นะคะแล้วจึงค่อยเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะถ้าเราเห็นด้วยแล้วก็หาเหตุผลมาสนับสนุนว่าเอ๊ะทำไมวัฒนธรรมเนี่ยควรมีการปรับปรุงแต่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยเราก็ต้องมาหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าปรับปรุงแล้วมันไม่ดีนะมันจะทำให้เกิดเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ยทำให้มรดกของชาติเปลี่ยนไปเราก็ต้องหาอะไรที่มันสามารถ support ความน่าเชื่อถือเราได้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะองค์ประกอบการแสดงความคิดเห็นอันที่2ก็คือข้อมูลสนับสนุนอันนี้สำคัญนะเพราะเราต้องหาข้อมูลหรือหลักฐานเนี่ยมาคอย support แล้วก็ทำให้สิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมอย่างแรกคือผู้เขียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเป็นตาสีตาสาเข้าไปปุ๊บแสดงความคิดเห็นไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยเนาะอย่างเช่นแบบครูไปดูคลิปวิดีโอแบบเกี่ยวกับทันตแพทย์เงี้ยแล้วเขามาเถียงกันว่าคนไข้เนี่ยไม่โอเคนะที่ให้ทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านนั้นเลยเนาะแต่ว่าไปแสดงความคิดเห็นแบบเหมือนประดัง เป็นแบบว่าหมอเลยก็ได้ก็ไม่ได้แล้วเราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นพอสมควรเนาะสองคือนำข้อมูลมาประกอบการแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ผู้อ่านเชื่อถือและคล้อยตามอันนี้สำคัญนะต้องหาหลักฐานหาอะไรมาอ้างอิงนะคะเวลาที่เราจะทำวิจัยหรือรายงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีแบบว่าอ้างอิงเว็บไซต์ที่มาหรือว่าอ้างอิงจากหนังสือปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เรานำมาเขียนเนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปคือข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะความเชื่อหรือหลักการที่ยอมรับกันทั่วไปอันนี้สำคัญมากนะไม่ใช่ว่าเอาความเชื่อหรือว่าเอาหลักการอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ยฉันเชื่อถือคนเดียวนี่ไม่ได้นะคนโดยทั่วไปหรือว่าสากลนิยมเนี่ยต้องได้รับการนับถือโดยทั่วโลกหรือว่าในประเทศไทยด้วยนะคะนักเรียน ขออภัยด้วยเนาะต่อไปคือสิ่งสำคัญคือผู้เขียนเนี่ยควรเลือกใช้ข้อมูลจากแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือ ไม่ใช่ว่าไปก๊อปมาจากวิกิพีเดียอย่างเดียวเลยเข้ามาก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องหาด้วยนะว่าที่อื่นเนี่ยเขามีข้อมูลที่ตรงกับวิกิพีเดียไหมหรือว่าอาจจะมีข้อมูลที่อื่นที่มันแตกต่างแต่ว่าก็น่าจะเอามา support เราได้ไหมเราก็ต้องไปหาดูเนาะ ต่อไปนะคะหลักการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะหนึ่งก็คือควรเสนอความคิดเห็นที่สร้างสรรค์นะคะผู้เขียนเนี่ยควรเสนอความคิดเห็นที่มีประโยชน์นะคะและมีคุณค่าต่อผู้อ่านนะคะเสนอแนวทางเลือกให้ผู้อ่านได้ไปปฏิบัติได้ดีนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกที่ปฏิบัติได้จริงนะคะตัวอย่างเช่นเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโจรสะพานลอยนะคะว่าควรติดไฟบนสะพานให้สว่างกว่านี้ผู้ใช้สะพานลอยไม่ควรใส่เครื่องประดับหรือของมีค่าแต่ไม่ควรเสนอความ คิดเห็นให้ใช้การข้ามถนนแทนการใช้สะพานลอยนะคะเพราะอาจให้เกิด อุบัติเหตุในท้องถนนได้เนาะเวลาที่เราจะแสดงความคิดเห็นเราก็ต้องหาเหตุผลมา support ทุกทางแหละว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอย่างนี้แล้วถ้าไปทำอย่างอื่นเนี่ยอย่างอื่นจะ support เขาได้ไหมหรืออย่างอื่นอาจจะทำอันตรายต่อเขาได้ไหมเห็นไหมที่แบบว่าเขารณรงค์เรื่องไม่ให้ มีโจรในสะพานลอยก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ขึ้นสะพานลอยนะแต่ว่าก็ต้องให้ระมัดระวังตัวใช่ไหมไม่ให้ไปพกของมีค่าหรือว่าให้รัฐบาลมาติดไฟถนนให้มันสว่างกว่านี้นะคะแต่ถ้าแบบทำไมถ้ามันมีโจรในสะพานลอยก็ไปเดินถนนสิมันจะได้แบบไม่ เป็นที่เปลี่ยวเนี่ยแต่ไปพอถนนปุ๊บเนี่ยก็โดนรถชนนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องดูว่าเหตุผลที่เราสนับสนุนไปเนี่ยมันมีความสอดคล้องมีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะ อันที่2คือใช้ข้อมูลสนับสนุนอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะข้อมูลต่างๆที่นำมาสนับสนุนควร ความคิดเห็นต่างๆผู้เขียนควรตรวจสอบให้แน่ใจแล้วว่ามันถูกต้องไหมมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าและมีปริมาณเพียงพอที่จะทำให้ผู้อ่านคล้อยตามไหมนะคะตัวอย่างเช่นเมื่อต้องการเขียนแสดงความคิดเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยควรมีการตรวจสอบสารที่ปนเปื้อนในอาหารที่จำหน่ายในโรงเรียนนะคะควรหาสถิติการป่วยของนักเรียนมาเป็นข้อมูลสนับสนุนนะคะหรือใช้ผลการสุ่มตัวอย่างอาหารแล้วนำมาตรวจเนาะซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันก็จะมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการที่จะ ตรวจสอบก็คือ สิ่งที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารใช่ไหมก็ต้องหาดูว่า นักเรียนเนี่ยป่วยกันเยอะไหมแล้วช่วงไหนที่ป่วยกินอะไรบ้างเห็นแล้วในอาหารมีอะไรปนเปื้อนบ้างนะคะก็ต้องหาข้อมูลที่มาสนับสนุนที่มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะผู้เขียนยังไม่ควรชี้นำหรือครอบงำความคิดของผู้อ่านเนาะควรนำเสนอข้อมูลและความคิดเห็นของตนเพื่อให้ผู้อ่านได้พิจารณาตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะไม่ควรใช้อารมณ์ส่วนตัวนะคะในการตั้งแง่กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ควรใช้อคติของตัวเองหรือว่าใช้ข้อมูลที่เกินจริงมากเกินไปนะคะอันนี้คือสำคัญมากๆเนาะ ต่อไปนะคะขั้นตอนในการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะขั้นที่1คือนะคะสรุปประเด็นสำคัญนะคะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเนี่ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใช่ไหมเพื่อหาใจความสำคัญหลักของมันนะคะ2คือพิจารณาว่าตนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนั้นอย่างไรนะคะถ้ามีหลายประเด็นก็อาจสนับสนุนหรือโต้แย้งบางประเด็นเนาะอย่างเช่นแบบถ้าเราอ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเรารู้สึกโต้แย้งเราก็ควรที่จะ สนับสนุนตรงนั้นไปเลยหรือถ้าเกิดว่าอ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้ว มีเราเห็นด้วยเนี่ยเราก็ควรสนับสนุนเรื่องนี้ไปเลยไม่ควรแบบฉันทั้งโต้แย้งฉันทั้งสนับสนุนสองอย่างเนี่ยไม่ได้นะคะเรียนต้องแบ่งนะต้องแบบว่าถ้าอยากโต้แย้งก็โต้แย้งไปเลยถ้าอยากสนับสนุนก็สนับสนุนไปเลยนะคะไม่ควรแบบวางใจเป็นกลางเอาทั้งสองอย่างนี้นะคะอันที่3คือควรนำเสนอความคิดเห็นของตนนะคะโดยมีข้อสนับสนุนหรือเหตุผลอย่างเพียงพอนะคะไม่ควรนำเสนอความคิดที่ซ้ำซ้อนเนาะควรให้การใช้วิจารณญาณและวิเคราะห์ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะไม่ใช่ว่าพอมีความคิดเห็นแตกต่างปุ๊บก็ปัดทิ้งเลยไม่ได้นะเราก็ต้องนำความคิดเห็นที่แตกต่างนำมาวิเคราะห์ด้วยว่าเขาเห็นอะไรทำไมเขาเห็นแตกต่างจากเรานะคะ4คือจัดลำดับความคิดอย่างถูกต้องและต่อเนื่องนะคะผู้เขียนอาจจะสรุปความคิดรวบยอดต่างๆที่เราอ่านและที่เราฟังที่เราดูเนี่ยเพื่อเน้นย้ำความเข้าใจนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถนำไปคิดหรือว่านำไปพิจารณาได้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเราก็มาสรุปความรู้เกี่ยวกับการเขียนแสดงความคิดเห็นกันนะคะว่าการเขียนแสดงความคิดเห็นมีหลักการยังไงแล้วก็มีขั้นตอนยังไงนะคะสำหรับหลักการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ1เลยก็คือเสนอความคิดเห็นที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์นะคะสามารถปฏิบัติได้จริงเนาะ2คือมีข้อมูลสนับสนุนที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือนะคะอันที่3ก็คือไม่ใช้อารมณ์หรืออคติในการแสดงความคิดเห็นมากเกินไปนะคะต่อไปนะคะขั้นตอนการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ1เลยก็คือสรุปประเด็นที่ต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเห็นด้วยหรือว่าโต้แย้งกับประเด็นใดนะคะ2คือวิเคราะห์ความคิดเห็นของตนเองที่เกี่ยวกับประเด็นนั้นนะคะว่าเรามีความคิดเห็นไหมมี เขาเรียกว่าเห็นด้วยกับความคิดเห็นนั้นหรือเปล่าหรือว่าโต้แย้งมากน้อยแค่ไหนนะคะ3คือหาข้อมูลสนับสนุนหรือเหตุผลที่เพียงพอมาประกอบความคิดเห็นอันนี้สำคัญนะการอ้างอิงหรือว่าการนำเหตุผลหลักฐานต่างๆมา support ความน่าเชื่อถือของเราใช่ไหมและ4คือนำเสนอความคิดเห็นโดยจัดลำดับความคิดนะคะอย่างถูกต้องและต่อเนื่องตามนี้ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับการ สอนนะคะในเรื่องของการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยสงสัยในเนื้อหาหรือว่าไม่เข้าใจในด้านไหนเนี่ยสามารถทักมาถามครูได้นะคะใน Facebook KOOLCHAN นะคะหรือว่าสามารถคอมเมนต์ในใต้ของ การแสดงความคิดเห็นได้นะคะ หรือว่าจะไปติดตามในเว็บไซต์ของ KOOLCHAN ไทยทีสก็ได้ก็จะมีเราไฟล์งานแล้วก็เราสื่อต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้มีเกมด้วยนะคะ นักเรียนก็สามารถเข้าไปทบทวนความรู้ที่นั่นได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกับครูนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ก็เป็นการเขียนเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการเขียนในรูปแบบอื่นเนาะสำหรับการเขียนแสดงความคิดเห็นก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย